ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชมรม TO BE NUMBER ONE บ้านชุมนาค
ขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีก
โอ้ยน้อง และความฮักของเยาวชนไทยทั่วลาน น้อ ทั่วลาน ที่มีต่อทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสืบโครงการจังมันแก่น เยาวชนหลายทั่วแดนทั่วพระอินทร์ทุกที่น้อมจอมไทยดอกแก่นเฮา ย้อนโครงการเหนือเก่า น้อเหนือเก่า โครงการ TO BE NUMBER ONE ของเฮา พระองค์เจ้าได้ตุ้มไผ่ เด้นอโอ
สวัสดีค่ะ พวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE บ้านชุมนาคตำบลถาวรวัฒนา อำเภอทรายทองวัฒนา จังหวัดกำแพงเพชร
สวัสดีค่ะ สู่ประธานชมรมค่ะ
สวัสดีค่ะ จอยกิจกรรมค่ะ
สวัสดีค่ะ เพลงค่ะ ประชาสัมพันธ์ค่ะ
สวัสดีครับพันครับจันหาทุนครับ
พวกเรามีค่านิยม เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด นับจากที่ผ่านมาชุมชนบ้านชุมนาคของเรา ได้มีการก่อตั้งชมรม TO BE NUMBER ONE เป็นเวลา 2 ปี ตั้งแต่วันที่ 19 มีนาคม 2561
ใช่แล้วค่ะ โดยเราเน้นให้สมาชิกในชุมชน TO BE NUMBER ONE เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
ใช่แล้วค่ะพี่ๆ หลังจากท่านองค์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มีพระดำริและทรงเป็นประธานโครงการ TO BE NUMBER ONE ซึ่งเราได้จัดกิจกรรมอย่างเข้มแข็งตลอดมา โดยเรายึดหลัก3ก3ย่อยด้วยล่ะค่ะ
กที่1กกรรมการ
กกรรมการ
มีทั้งหมด 10 คน ซึ่งได้ตามหลักประชาธิปไตย แบ่งโครงสร้างกันอย่างชัดเจน มีการประชุมอย่างต่อเนื่องทุกๆ 3 เดือน แบ่งสมาชิกชมรมออกเป็น 2 กลุ่มได้แก่ 1. กลุ่มเยาวชนที่มีอายุตั้งแต่ 6 ถึง 24 มีจำนวนทั้งหมด 86 คน และ 2. กลุ่มประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ 25 ปีขึ้นไป มีจำนวนทั้งสิ้น 172 คน
ใช่แล้วค่ะน้องฮัทและกอที่2กกองทุน
กกองทุน
แบ่งออกเป็น 2 กองทุน 1 กองทุนที่ไม่เป็นเงิน เราได้รับการสนับสนุนจากกองทุนหมู่บ้าน ได้แก่ โต๊ะ เก้าอี้ สถานที่ อุปกรณ์กีฬา และเครื่องออกกำลังกาย 2. กองทุนที่เป็นเงิน เราได้รับการสนับสนุนจากอบต สสส การรับสมัครสมาชิกเข้าชมรม และการรับบริจาค และการหารายได้พิเศษ ซึ่งเราได้จัดทำเสื่อผ้าสิ้นโทเล ไข่เค็ม และขนมดอกจอก ฝากขายตามร้านค้าของหมู่บ้าน ทางชมรมของเราได้มีการเปิดบัญชีกับทางธกส.อำเภอทรายทองวัฒนา โดยมีเงื่อนไขในการเบิกจ่าย 2 ใน 3 มีการควบคุมการเบิกจ่าย ให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของชมรม TO BE NUMBER ONE ปัจจุบันชมรมของพวกเรามีจำนวนเงินทั้งหมด 2,000 บาท
2,000 บาท
แล้วกอที่ 3 คือกอกิจกรรม
กอกิจกรรม
ทางชุมชนของเรานั้นได้ดำเนินการภายใต้ยุทธศาสตร์3ยุทธศาสตร์ด้วยกันดังนี้ค่ะยุทธศาสตร์ที่ 1 คือ การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยเรามีการ จัดกิจกรรมต่อเนื่องตลอดมา ได้แก่ 1 การรณรงค์สร้างกระแสและป้องกันแก้ไขยาเสพติด เริ่มต้นจากการรับสมัครสมาชิกที่มีอายุ 6-24 ปี มีจำนวนทั้งหมด 86 คน คิดเป็นร้อยละ 83 และประชาชนทั่วไปมีทั้งหมด 172 คน คิดเป็นร้อยละ 89.75 2. การประชาสัมพันธ์สร้างกระแส ผ่านสื่อและจัดกิจกรรม ตามหอกระจายข่าวหมู่บ้าน เพจ Facebook ไลน์หมู่บ้าน ติดป้ายโฆษณาต่างๆ ตามศาลากลางบ้าน สหกรณ์หมู่บ้าน วัด โรงเรียน และ 3 มีการแข่งขันกีฬาในหมู่บ้าน วัด ชุมชน และมีการประกวดวงดนตรีในชุมชน และ 4 ขั้นตอนสุดท้ายคือการเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ เช่น การเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด สัญญาใจงดเหล้าเข้าพรรษา ประเพณีลอยกระทง ผลการจัดกิจกรรมในยุทธศาสตร์ที่ 1 พบว่า เป็นกิจกรรมที่สมาชิกสนใจ ต้องการ และมีประโยชน์ต่อสมาชิกในชุมชน และทำให้สมาชิกในชุมชนของเราเก่งดีมีสุขค่ะ
และยุทธศาสตร์ที่ 3 การเสริมสร้างพัฒนาคุณภาพทางจิตใจให้แก่เยาวชน เรามีการจัดกิจกรรมพัฒนาส่งเสริมสมาชิกให้สามารถช่วยผู้อื่นได้ ได้แก่การอบรม ให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด โดยพี่ๆเจ้าหน้าที่สาธารณสุข การเล่นดนตรีตามงานต่างๆ ได้แก่ประเพณีในหมู่บ้าน วันสำคัญต่างๆในชุมชน เข้าพรรษาออกพรรษา และเราได้มีการสุ่มตรวจเป็นประจำทุกปี พร้อมกับพี่หมอรพสตถาวรวัฒนา จากการสุ่มตรวจไม่มีท่านใดเสพสารเสพติด แต่ถ้ามีการเสพสารเสพติด เราก็จะแนะนำเขาไปบำบัดที่โรงพยาบาล หรือค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้กลับมาใช้ชีวิตในชุมชนอย่างมีความสุข โดย ยุทธศาสตร์ที่ 2 พบว่า มีภูมิคุ้มกันที่ดี เข้มแข็ง ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ
จากยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด จากเป้าหมายที่เรามุ่งเน้นในการสร้างพัฒนาเครือข่ายบ้านชุมนากปลอดสารเสพติด ตลอดจนเราได้ไปศึกษาดูงานที่บ้านถนนน้อยถ่ายทอดความรู้ให้กับ นักเรียนโรงเรียนบ้านชุมนาค และร้านค้าอีกจำนวน 4 ร้าน สนับสนุนเป็นพี่เลี้ยงให้กับ บ้านถนนใหญ่และบ้านคลองเรือ
ใช่แล้วค่ะน้องฮัทนอกจากนี้เรายังมีการประกวดร้องเพลงตามงานออกพรรษางานสงกรานต์ผลการจัดกิจกรรมในยุทธศาสตร์ที่ 3 พบว่าสมาชิกในชมรมของพวกเรามีศักยภาพมากยิ่งขึ้น เกิดเครือข่ายชมรม TO BE NUMBER ONE ในโรงเรียนและหมู่บ้าน
จากการดำเนินงานตามโครงการ TO BE NUMBER ONE บ้านชุมนาคเรานั้น มีความประเมินความพึงพอใจในชุมชนทำให้สมาชิกในชุมชน เก่งดีมีสุข นี่แหละค่ะ เพราะว่าเรามี Key Success TO BE NUMBER ONE ได้แก่ 1. ผู้นำส่งเสริมและผลักดัน 2. สร้างสรรค์กิจกรรมทุกอณูและ 3. เสริมสร้างบูรณาการความรู้เครือข่าย ทุกเครือข่าย ภาคีทุกเครือข่ายค่ะ ทำให้พวกเราเก่งดีมีสุขค่ะ
พวกเราขอกราบขอบพระคุณทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดี องค์ประธานที่ท่านทรงห่วงใยเยาวชนอย่างพวกเรา พวกเราขอสัญญาว่าจะมุ่งมั่น ตั้งใจรวมพลัง แก้ไขปัญหายาเสพติด เสียงแคนยังบ่สินเสียงพิณยังบ่มวน ขอเชิญชวนเยาวชน TO BE NUMBER ONE ร่วมสานฝันสามัคคีร่วมเป็นหนึ่งโดยบ่พึ่งยาเสพติด ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับชมรม TO BE NUMBER ONE บ้านชุมนาคนะครับ วันนี้มาเองนะครับ